เฟลอะตอนแรกเราก็โมโห เอฟ วัน นะ แต่พอเห็นแม่ลูกเขาทะเลาะกันแบบนั้น เราโคตรรู้สึกไม่ดีเลยอะ
เอ้ยอย่าเพิ่งเฟลขนาดนั้น เราเข้าใจนะที่คุณวานโมโห เอฟ วัน อะ ไอ เอฟ วัน มันก็ทำตัวน่าหงุดหงิดจริงๆแหละ
หรอ
อืม แต่ว่าเด็กช่วงนี้มันหัวเลี้ยวหัวต่อ เอฟ วัน ที่มันทำไปมันอาจจะมีเหตุผลที่พวกเราไม่รู้ก็ได้
แต่การที่ เอฟ วัน ทำแบบเนี้ยมันผิดนะ
ไอ้เรื่องผิดมันก็ผิดจริงๆแต่มันก็อาจจะเป็นเพราะว่าไม่มีคนสอนไม่มีคนเตือนอย่างถูกต้องก็ได้ คนเราคุณวาน มันทำผิดกันได้แต่ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเรียนรู้กับสิ่งนั้นหรือเปล่า
แต่จริงๆมันก็ไม่ใช่แค่เด็กที่ผิดหรอก ตัวเรายังผิดเลยอะที่ไปกล่าวหาว่าเขาขโมยเงินเรา แค่คิดก็รู้สึกแย่แล้วอะ
เอ้ยอย่าเพิ่งเฟลขนาดนั้นคุณวานอยากปกป้องร้านชำไง คุณวานเก่งแล้ว อย่าเฟล
ขอบคุณนะ ที่พยายามไม่พูดให้เรารู้สึกแย่ไปมากกว่านี้อะ ขอบคุณที่ไม่ซ้ำเติม
วาน